สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาแปลภาษาแมวนะ ปกติแล้วเจ้าขนปุยที่ร้องเหมียวเหมียวอยู่ที่บ้านของทุกคนเนี่ย ก็ร้องไปเราก็ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรกับเรานะ แต่ในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาแปลและเข้าใจภาษาแมวนะครับผม ความแม่นยำนี่เกือบ 100% เลยทีเดียวนะ โดยแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า MeowTalk เราจะได้เข้าใจภาษาน้องเหมียวกันแล้วนะฮะ โดยแอปพลิเคชันนี้ อันดับแรกก็ไปหาโหลดที่ Google Play ได้เลยนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มี แล้วของเขาเนี่ยใช้ฟรีนะครับผม ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ส่วนวิธีการใช้เนี่ยผมก็ต้องไม่ขอสอนนะ เพราะว่ามันง่ายมากเลย เป็นอะไรที่ง่ายมากนะ เรามาแปลภาษาแมวกันนะครับ โดยการ Tap to Selection นะ ก็กด เดี๋ยวขอกดอัดใหม่แล้วให้น้องแมวร้องนะฮะ เห็นไหมฮะ เขาก็จะบอกว่า I don't feel well นะครับผม เห็นไหม เรามาแปลกันนะครับว่า I don't feel well เนี่ย มันแปลว่าอะไร ถ้าคนที่เข้าใจภาษาอังกฤษเลยเนี่ย ก็จะรู้เลยนะครับ ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ เดี๋ยวผมก็จะแปลก่อน เดี๋ยวผมจะแปลก่อนนะครับผม feel well นะฮะ ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายนะครับผม เสียงเมื่อกี้นี้นะฮะ เห็นไหม เดี๋ยวเรามาลองอีกเสียงหนึ่งนะ อัดใหม่นะฮะ เห็นไหมฮะ แมวเรียกหาแม่นะครับผม เสียงแบบนี้ Mommy Mommy นะฮะ เห็นไหม เดี๋ยวเรามาลองอีกเสียงหนึ่งนะ Need to see นะครับผม เสียงเมื่อกี้นะ Need to see ต้องการ to see อะไรสักอย่าง Nice to see นะฮะ เดี๋ยวแปลก่อนนะ Nice to see ถ้าเก่งภาษาอังกฤษ ก็ได้เลยนะ น่าดู <laughs> เสียงนี้น่าดูนะฮะ หรือว่า อ๋อ มันมีแบบเปลี่ยนเสียงได้ด้วยนะครับผม แต่จริงๆแล้วมันตรงอยู่แล้วนะครับ เสียงของน้องเหมียวของเราตรงอยู่แล้วนะ อ่ะ โอเคครับผม นี่คือตัวอย่างนะ ตัวอย่างในการใช้แอปพลิเคชันนะฮะ Auto Translate นะครับ ฟังเสียงน้องเหมียว แล้วสามารถแปลได้นะ เอาไปลองกับน้องเหมียวเจ้าขนปุยที่บ้านนะ ว่า เขาพูดอะไรกับเราในทุกๆวันนะฮะ เราก็เข้าใจและสามารถสื่อสารกันได้แล้ว หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนรักน้องเหมียวขนปุยนะ ก็สวัสดีครับ